สวัสดีค่ะ กิจกรรมการเล่นกลางแจ้งของเราในวันนี้มีชื่อว่า กระโดดกบ ก่อนที่เราจะไปแปลงร่างเป็นกบนะคะ เราไปวอร์มร่างกายกันก่อนเลย ท่าที่หนึ่งเตะขาไปข้างหน้า ให้เด็กๆยืนตัวตรง เอามือทั้งสองข้างจับที่เอว จากนั้นแก้ปลายเท้าเล็กน้อย พร้อมกับเตะขาไปข้างหน้าสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สองกระโดดขึ้นลงอยู่กับที่ ให้เด็กๆยืนตัวตรง แล้วกระโดดขึ้นลงอยู่กับที่สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สามท่าหมุนคอ ให้เด็กๆยืนตัวตรง เอามือจับที่เอวทั้งสองข้าง แล้วหมุนคอห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิธีการเล่นนะคะ ให้เด็กๆแปลงร่างเป็นกบ จากนั้นกระโดดไปรอบๆบริเวณอย่างอิสระ ค่ะกิจกรรมของคุณครูในวันนี้นะคะ ช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ฝึกการทรงตัว และช่วยทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงด้วยค่ะ เด็กๆหิวกันหรือยังคะ ตอนนี้คุณครูเริ่มหิวแล้วล่ะ เราไปล้างมือก่อนรับประทานอาหารกันดีกว่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
Oh, you're so funny.